สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็มาพบกับฝ้ายนะคะ จากช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์นะคะ ตอนนี้คือฝ้ายไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ก็คือมาทำธุระที่ต่างจังหวัดนะคะ ก็คือบ้านคุณป้านะคะ ก็ <laughs> นี่ค่ะ อิทธิพลของบอนสีนะคะ มีทุกที่จริงๆค่ะ อันนี้คือปลูกไว้ประดับตกแต่งบ้านนะคะ นี่ อันนี้คืออะไรนะช้างช้างเผือกใบบัวหรือเปล่าคะ ใช่ไหมเอ่ย ใบแดงๆ สวยๆ แบบนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้คือสวนของคุณป้านะคะ ปลูกไว้ข้างบ้านนะคะ นี่มีเพชรพันล้านด้วยค่ะ ก็คือเพชรพันล้านนี่ก็เอามาจากบ้านฝ้ายนะคะ ก็คือให้ป้ามานะคะ สวยมากๆค่ะท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้ก็คือกัดสีสวยแบบนี้แล้วค่ะ นี่สวยมากๆค่ะ นี่ใบแก่นะคะ นี่ค่ะ เพชรพันล้านค่ะ อันนี้คือกำลังออกแทงแล้วนะคะ นี่เพชรพันล้านค่ะ สวยมากๆค่ะท่านผู้ชม นี่ โอ้ เพชรพันล้านสวยจริงๆ สวยมากๆค่ะ อันนี้คือไก่ตัวงามนะคะ นี่บ้านคุณป้าก็มีเหมือน เอ้ย ก็เอามาจากที่นู่นนะคะ เอามาจากที่บ้านฝ้ายนะคะ ไก่ตัวงาม นี่ อันนี้คือเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ นี่ค่ะ มีหลายต้นเลยค่ะ แล้ววันนี้ก็คือแม่ฝ้ายก็เอาต้นไม้มาฝากป้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอาเบี้ยเล็กๆนะคะ มาฝากนะคะ ก็คือบ้านฝ้ายอยู่เพชรบูรณ์นะคะ ก็เอามาฝากที่พิษณุโลกนะคะ เพราะว่ามาทำธุระพอดีนะคะ แต่ว่าฮกหลงเนี่ยเอาไปจากบ้านคุณป้านะคะ ก็เอามาเอามาให้ด้วยนะคะ ตอนที่เอาไปอะค่ะ นี่ก็เป็นแบบนี้ เป็นกอกอแบบนี้แหละค่ะ ก็คือลุงให้ไปนะคะ หนึ่งกอแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เอาต้นไม้มาให้ด้วยนะคะ แม่ฝ้ายเอามาให้นะคะ นี่ก็คือผลผลิตฮกหลงที่คุณลุงให้ไปกระถางใหญ่ๆนะคะ ก็คือเอาไปขยายพันธุ์ได้หลายต้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าวันนี้แม่ฝ้ายเอาต้นอะไรมาฝากคุณป้ากันบ้างนะคะ ต้นนี้คือ อืม รู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ ฮองเฮานะคะ ต้นเนี้ย คุณแม่ฝ้ายเอาฮองเฮามาฝากคุณป้านะคะ นี่ แล้วก็มีอะไรอีกเอ่ย เอ ต้นนี้อะไรอ่ะ คือคุณแม่ฝ้ายหยิบมานะ ฝ้ายก็ไม่แน่ใจ ว่าหยิบมาจากโซนไหน อันนี้จะเป็น ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์จะมีสองต้น นี่ค่ะ ต้นนี้ม่านนางพิมพ์ แล้วอันนี้จะเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ ไก่ทองประเสริฐเบบี เอามาปลูกนะคะ เอามาให้คุณป้านะคะ อันนี้รู้สึกไม่แน่ใจว่าเป็นชายชนแผงหรือว่าหงสุวรรณนะคะ เหมือนชายชนแผงมากกว่า อันนี้จะเป็นนางวาลีค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระยาพันบังค่ะ แต่ละต้นคือเบบีมากๆค่ะ แต่มันก็คือสามารถขยายพันธุ์ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย ไม่แน่ใจเลยนะคะ มันเล็กมาก อันนี้หงสุวรรณค่ะ หงสุวรรณจริงๆถ้าไซส์นี้ก็ขายประมาณสามร้อยนะคะ สามร้อย เออ ฝ้ายลืมแจ้งราคาเลยอะท่านผู้ชม อ่า แต่คือที่เอามาฝากคือส่วนใหญ่มันยังเล็กอยู่นะคะ เนาะ อันนี้ไก่ราชาวดีค่ะ ฝ้ายก็ขายไปประมาณสามร้อยเนาะ นี่ค่ะ ไก่ราชาวดีนะคะ อันนี้น่าจะเป็นบ่อเงินเบบีค่ะ ไซส์นี้ไม่ได้ขายเนาะ มันเล็กเกินนะคะ <laughs> อันนี้คือนางไหมค่ะ มันก็จะมีตำหนินิดนึง แต่ก็ขยายพันธุ์ได้นะคะ อันนี้ฮกหลง ฝ้ายขายอยู่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ฮกหลง ถ้าเป็นกระถางแบบนี้ก็ขายอยู่ประมาณร้อยห้าสิบค่ะ นี่สวยๆแบบนี้เลยค่ะท่านผู้ชม ก็ฝ้ายจริงๆฝ้ายก็ขายค่ะ จะขายผ่านทางเพจลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน เพราะว่าช่วงนี้ฝ้ายทำธุระนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ว่างไปขาย อาจจะยังไม่ได้ตอบแชทลูกค้าคือเยอะมากนะคะ ก็ฝ้ายก็โพสต์ชี้แจงไปแล้วนะคะ หน้าเพจเนาะว่าเดี๋ยวรอรอซื้อกันวันที่หนึ่งทีเดียวเลยนะคะ หนึ่งพฤศจิกา อันนี้คือถุงเงินถุงทองค่ะ อ่ะเดี๋ยวฝ้ายทิ้งลิงก์ของเพจลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อไว้ให้ใต้วิดีโอนี้นะคะ เผื่อท่านผู้ชมอยากเข้าไปติดตามนะคะ อันนี้คือถุงเงินถุงทองค่ะท่านผู้ชม คือน้องมีถุงตรงเนี้ยเขาบอกกันว่าถ้าเลี้ยงถุงเงินถุงทองนะคะ ถ้าถุงใหญ่ก็คือ ก็คือเหมือนว่าเรามีเงินเยอะนะคะ ถ้าถุงเล็กก็เนี่ยค่ะ ถุงเอาไว้บ่งบอก อู้ถุงนี่ก็ใหญ่อยู่นะคะเนี่ย แสดงว่าป้าก็ต้องมีเงินนะคะเนี่ย ถุงใหญ่ดู เห็นไหมคะ ดูดิ มันใหญ่แบบนี้เลยค่ะ อู้นี่ค่ะ เอ้ย ทำไมใบเป็นแบบนี้ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้คือต้นถุงเงินถุงทองนะคะ แต่ต้นอันนี้ชื่ออะไรเอ่ย นกน้อยอะไรหรือเปล่าคะท่านผู้ชม มีท่านผู้ชมทราบไหมคะ ถ้าใครทราบว่าต้นอันนี้คือต้นอะไรก็รบกวนคอมเมนต์บอกฝ้ายหน่อยนะคะ คือฝ้ายก็ลืมชื่อเนาะ ไม่ได้ถามคุณป้าไว้ด้วยนะคะ อ่า แล้วนี่ค่ะ สิ่งที่ Amazing ที่สุดก็คือ วันนั้นนะคะ คุณป้าไปบ้านนะคะ ก็เลยให้กวนอิมมานะคะ ตอนนั้นน่ะ มันยังไม่มีใบนี้กับใบนี้ค่ะ มันมีแค่ใบนี้แล้วก็ใบเล็กๆนะคะ พอเอามาเลี้ยงอะค่ะ แล้ววันนี้มาดูอะค่ะ มันคือสีปาดค่ะท่านผู้ชม มันคือสีปาดค่ะ นี่สรุปก็คือป้าไม่ได้ได้กวนอิมมานะคะ เป็นสีปาดค่ะ สวยมากๆค่ะ โอ้เรามาดูกอฮกหลงนะคะฮกหลงอันเนี้ย ก็คือป้าเลี้ยงมาเป็นสิบปียี่สิบปีแล้วมั้งคะเนี่ย แล้วทุกปีมันก็จะยุบนะคะ แล้วมันก็จะขึ้นใหม่ นี่ค่ะฮกหลง สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวดูกอนะคะ สิบยี่สิบปีอะค่ะ เป็นกอแบบนี้เลยค่ะ ส่วนอันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย ต้นอะไรฝ้ายก็ไม่รู้ อันนี้เหมือน อะไรนะฝ้ายลืมชื่อ โอ้ที่น่ามหัศจรรย์คืออันนี้ค่ะ เพชรพันล้านค่ะ นี่สวยมากๆค่ะ นี่นะคะ เอามาจากบ้านฝ้ายนะคะ สวยมากๆ ฝ้ายซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ต่อไปไก่ตัวงาม เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ ว่าอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจค่ะ อันนี้ว่านหางจระเข้เนาะ อันนี้อะไร อันนี้เหมือนโขดอะไรสักอย่างหนึ่ง สวยเหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นฟิโลเขียวค่ะ โอเค เดี๋ยวฝ้ายจบกันไปกับต้นสวยๆของฮุกหลงนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ